ที่ในข่าวเนี่ยนะคะเออ
เออ นั่นแหละครับ อ่ะท่านผู้ชมครับแหมใครไปเที่ยวภูทับเบิกก็อยากจะเสพบรรยากาศโอโซนที่สดชื่นนะครับดูความสวยงามดูอะไรฟังเสียงนกเสียงการ้องเพลงเวลายามเช้าใช่ไหม
แต่สวยมากนะ อืมอื ม ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มนี้เขาไปเที่ยวแล้วเขาโอ้โหไม่ได้ฟังเสียงนกเสียงกาครับ
เสียงนก เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้เสียงอ่ะไปฟังดูครับ
มาชมขยะกันนะครับ มาพักเอาบรรยากาศธรรมชาติต้องมานั่งฟังเสียงพวกขยะแต่เช้าเลย ไม่สนใจ
นี่ ดูครับรถจ้อดกันเป็นตับเลยนะฮะ
โอ โอ้แล้วเบิ้ลเครื่อง
บรรยากาศก็ท่าทางจะดูดีนะครับแต่ว่าแม่ตื่นเช้ามาคนถ่ายบอกว่าอุ้ยจะนอนสักหน่อย กลายเป็นมีคนมาเบิ้ลมอเตอร์ไซค์
อืม อื
ประหนึ่งว่าเพราะเหลือเกินนะครับ
ม อืม
ก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไงเขาตั้งใจมาชมธรรมชาติ แต่ว่าสงสัยจะสะกดมารยาทไม่ออกว่าอย่างนั้นนะครับ
อื
แม
ม่
ก็เลยดูฮะ
นะ
เออดู
ก็ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรกันใช่ไหมคะ
เนี่ยครับ เขาก็เข้าใจว่าคลิปนี้ออกไปก็คงจะเจ้าหน้าที่อาจจะต้องตรวจสอบหน่อยนะฮะว่าถ้าขึ้นไปเที่ยวขนาดนี้ก็อย่าไปรบกวนคนอื่นเขาเลยที่เขาไปเที่ยวเนี่ยนะครับ
อื ม ค่ะ โอ้อะไรเนี่ยตอนแรกเปิดเพลงลูกทุ่งตอนกลางคืนอ๋อ
เออ อืม ครับ
อ้าวอ้าวก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะเนาะ
เออ